ซึ่ง
เลือกเมนูไม่ได้
อาหารที่นี่ก็จะตามใจคนทำอยากจะกินอะไรก็จะศึกษาแต่งทำ
ที่นั่งจำกัด
แต่ก่อนผมทำโต๊ะเดียว
แต่ อร่อยเด็ด คุณพร้อมจะบุกตะลุยไปพิสูจน์ด้วยกันมา103 Like FM กินยกก๊วน ทัวร์ยกแก๊ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับหญิงแล้วก็ลิตานะคะ
ถูกต้องจ้ะนี่เราอยู่กับกิจกรรมอะไรคะคุณ
กินยกก๊วนทัวร์ยกแก๊งนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้บอกเลยว่าเป็นกิจกรรมแรก
อืม
ที่เราจะพาคุณมากินอาหารแบบอร่อยๆในคอนเซ็ปต์ที่แบบว่าจองยาก แต่เล่นเกมได้ง่ายร่วมสนุกกันได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
และร้านแรกที่เรามาประเดิมกันก็คือร้านดังของเยาวราชร้านจกโต๊ะเดียวโต๊ะเดียวเท่านั้นสำหรับผู้โชคดีของเรามากันทีมากันครบก๊วนครบแก๊ง10 คนนะจะไม่ได้ให้มาคนเดียวเหงาเหงา
ก็บอกครั้งแรกนะ เรามาประเดิมกันที่ร้านจกโต๊ะเดียวร้านที่ขึ้นชื่อว่าจองยากมากๆนะคะ
จองคิวทียาวเป็นเดือนกว่าจะได้ทาน
ขนาดเขาเพิ่มมาเป็น 5 โต๊ะแล้วนะเนี่ย
ก็ยังเป็นเดือนอยู่จ้ะ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะกับกิจกรรมดีๆแบบนี้กินยกก๊วนทัวร์ยกแก๊งกับสปอนเซอร์ของเรา
ไลปอนเอฟสูตรอนามัยทุกหยดสะอาดมั่นใจ
น้ำยาบ้วนปากซ้อเกลือสมุนไพรข่อยและตรีผลา2สูตรครบสยบกลิ่นปาก
ใหม่แชมพูสบู่เหลวโคโรโมโอกานิคุอ่อนโยนด้วยสารสกัด organic olive oil ค่ะ
ปล่อยใจกับการกินให้เต็มที่แล้วปล่อยเรื่องดูแลช่องปากให้เป็นหน้าที่เรานะคะ กินให้สุดแล้วหยุดที่ซิสเตมาค่ะ
ถูกต้องและตอนนี้นะคะถึงเวลาที่เราจะไปเห็นหน้าโฉมหน้าของผู้โชคดีทั้ง10 คน
อ่าฮะ
รออยู่ด้านในจกโต๊ะเดียวแล้วไปกันเลยค่ะเชิญค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับผู้โชคดีแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะน้องๆสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ว่าดีใจค่ะที่ได้กิจกรรมนี้เพราะว่าร้านเนี้ยไปสืบมาเขาบอกว่าได้มิชลินการันตีด้วย
อ่าฮะ
ก็คือแบบไม่เคยได้กินแบบนี้เลย
อ๋อหัวหนึ่งแบบแพงนะ
แต่ว่า อ่ะหนูไม่มีปัญญาไง
โอ้โหแก๊งดีกว่า
ชื่อแก๊งของเราชื่อว่าแก๊ง
เคเคค่ะคือกล้อง
ย่อมาจาก
คือกล้อง
กึกก้องทำไมไม่พูดกึกก้องมันก็ไม่ได้ต่างกันนะความเหนื่อยในการพูดอ่ะ
คือกล้องก็แบบว่าไปไหนก็จะเสียงดังแต่คนอื่นเสียงดังเราก็จะแบบ
อ๋อ
แต่เราดังสุดเลยนะ
เพื่อนบอก
แต่เราดังสุดเลยนะ
เดี๋ยวเราให้ทุกคนอร่อยอร่อยกับอาหารแต่ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างมาถึงร้านจกโต๊ะเดียว
อ่าฮะ
ไม่ไปเจอเจ้าของร้านก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ปรบมือ
อันนี้เฮียจก
ครับสวัสดีครับผม
ชื่อจกโต๊ะเดียวสร้างชื่อมาก
ครับผม
จริง
ๆ อยู่มากี่ปีแล้วคะร้านนี้
จบ ก็ก่อนทำให้เพื่อนกินเพื่อนออกเหล้าเราออกตับ ถ้าไม่อร่อยทั้งเหล้าทั้งกับเราต้องออกเอง
อ๋อ
โอ้ย ใจร้ายจังเลย
ค่ะ
ก็มาเหมือนกันในแก๊งเดียวกันพวกกลุ่มเยาวราช
แล้วทำไมเฮียไม่ทำหลายๆโต๊ะตั้งแต่แรก
อ๋อ
ผมทำแต่ไม่ ได้ทำตามกำลังที่เรามี
อือ
คือตอนนั้นคือมันทดลอง
ค่ะ
เราถนัดอาหารอะไรเราก็ทำอย่างนั้น
เหมือนทำให้คนที่บ้านกิน
ใช่ทำให้พักพวกเพื่อนเพื่อนฝูงกิน
ค่ะ
แล้วแต่ละวันเมนูของแต่ละโต๊ะจะเหมือนกันไหมคะเฮีย
ใกล้เคียงกัน
จาก
อือหือ
ใกล้เคียงกันแต่ว่าอยู่ที่ฤดู วัตถุดิบ
ของสดตอนนั้นมีอะไร
อะไรมี
เพราะเราเดินตลาดมีอะไรก็ซื้ออย่างนั้นแล้วคิดจะทำอะไรก็
อ๋อ คิดเดี๋ยวนั้นเลย
ทำเลย
เห็นบอกว่า
เนี่ย
ครับผม
เป็นช่วงเวลาดีที่คุณจะจองมากินจกโต๊ะเดียวใช่ไหมคะ เพราะว่ารอคิว
ครับ ครับผม
ไม่นานแล้ว
ไม่จะนาน
ไม่นานแล้วคือ
เดือนกว่า2 เดือน
นี่ขนาดไม่นานแล้วนะคะ ยัง2 เดือนนะคะเนี่ย
เพราะฉะนั้นถ้ามาที่นี่รับประกันของมีคุณภาพแน่นอน
ใช่
ค่ะ
อยากรู้เคล็ดลับของที่นี่ทำไมคนถึงติดใจจะมาที่จกโต๊ะเดียวคะเฮีย
ครับผม เพราะจกโต๊ะเดียวจริงๆอ่ะที่บ้านเนี่ยค้าของทะเลตั้งแต่ผมยังไม่เกิด80
อืม
กว่าปีเป็น
ค่ะ
อืม
เอเย่นขายกุ้งหอยปูปลาแล้ว
อืม
อืม
ก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอย่างภัตตาคารกรุงเทพดังๆ100 เจ้าที่บ้านส่ง80 เจ้า
โอ้แสดงว่าของเราจะเป็นของที่เราถนัดรับประกันความอร่อยของสดแท้แน่นอน
โอ้ ค่ะ คุณภาพดี
ใช่ครับผม
ดังนั้นเดี๋ยวเราตามไปดูเคล็ดลับในครัวกันดีกว่านะคะ
ค่ะแต่สำหรับตอนนี้ขอบคุณเฮียจกก่อนเลยขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จะแนะนำเพื่อนๆคนอื่นๆให้มาแบบว่าเป็นผู้โชคดีแบบเราอย่างนี้ไหม
คือแบบว่าชอบมากกิจกรรมคือดีมากทำให้เราได้แบบว่าเออมาฟินมาอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้แบบว่ามาร่วมสนุกกันในเพจ
อือหือ ค่ะ
Like FM เยอะๆ
ใช่แล้วที่103 Like FM นะคะ
ถูกต้องค่ะแล้วค่ะอยากจะให้ทุกคนได้ไปติดตามจริงๆเพราะว่าเรายังมีกิจกรรมในครั้งหน้าอีกแต่ว่าจะเป็นร้านไหนแล้วแก๊งไหนจะได้ไปอร่อยกับพวกเราเนี่ยอันนี้ต้องกดติดตามแล้วก็กด
ค่ะ
See First เอาไว้ด้วยนะคะกับ
ใช่แล้ว
Facebook 103 Like FM นั่นเองค่ะ
ยังไงก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะคะไลปอน
ค่ะ
F สูตรอนามัย
ใหม่น้ำยาบ้วนปากซอสเกลือสมุนไพรข่อยและตรีพลา
ใหม่แชมพูสบู่เหลวโคโดโมโอคานิคุค่ะ
Enjoy ทุกมื้อเต็มที่ทุกเมนูกินให้สุดแล้วหยุดที่ซิสเทมมาจ้า
นี่เพราะฉะนั้นจัดเต็มเลยนะคะวันนี้แล้วเดี๋ยวเจอกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะไปแล
วันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
้ว สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย